สวัสดีครับผมอวตาร พีเค แสนชัยมวยไทยยิมครับ ผมกลับไปตั้งแต่แพ้ไฟต์รอบที่แล้วผมกลับไป พักไม่กี่วันผมก็ซ้อมเลยครับคือซ้อมแบบไม่สนใจใครครับ ไฟต์นี้ผมตั้งใจครับผมก็บอกแกแล้วว่าผมจะเดินตั้งแต่ยกแรกเลย แล้วก็บอกกับพ่ออนุรักษ์อาจารย์ว่า ไฟต์นี้จะไม่ยืนคุยแล้ว แพ้ชนะว่ากันอีกทีหนึ่งขอแรกยกแรกจนยกสุดท้ายเลยครับยกแรกผมก็ว่ายากอยู่คิดว่าน้องจะไม่หมด พอยกสองก็เริ่มแบบเริ่มพออุปอมก็พอได้แล้วเราก็ได้อยู่ ยกสามพอจะต่อยผมคิดได้ผมก็ยืนค้ำกันก่อน <laughs> ค้ำก่อน มันเหนื่อยครับตอนนั้นเหนื่อยคิดได้แต่มันจะออกไม่ได้ผมก็เลย ผลักเข้ามุมผลักเข้ามุมแล้วก็ต่อย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดผมก็เลยลองดันดูพอน้องจะล้มผมก็เลยใส่ต่อครับฝากถึงแฟนมวยครับ ที่รอผมแต่ไฟต์ที่แล้วส่วนใหญ่ก็ทักมาเยอะครับ ผมก็ได้ทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ว่าอวตารชนะแล้วนะครับ ครับผมชนะแล้วฝากทุกคนและ FC ของรายการวัน แล้วก็ช่อง 7 ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทุกไฟต์ด้วยนะครับ ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับอวตารกลับมาแล้วครับเราเจอกันใหม่ครับ